เรียนท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ ท่านกิรติ รัชโน ท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ท่านทศพล ทังสุบุตร ท่านอธิบดีกรมพัฒนา กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คุณสราญรัตน์ อนุมัติราชกิจ ประธานจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่สาม คุณสรวิทย์จิตธรรม คณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการ พันธมิตรทางธุรกิจ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและผู้ร่วมงานทุกท่าน ในนามบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน ดิฉันขอต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบสาม อย่างเป็นทางการในวันนี้ แม็คโครมีความมุ่งมั่นดำเนินงานในฐานะที่เป็นมิตรแท้โชห่วย มาอย่างยาวนานมากกว่า สามสิบสาม ปี และได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาศักยภาพโชห่วยไทยให้เติบโต อันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทย การจัดงานตลาดนัดโชห่วยถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมของแม็คโครที่มุ่งส่งเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการร้านค้าปลีกรายย่อย พร้อมพลิกโฉมโชห่วยไทย ปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน